สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน มีคำเตือนสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2566 มาแจ้งให้ทราบครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 เมษายน และวันที่ 17 เมษายน 2566 ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยคาดหมายว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางและ10%ถึง 20%ของพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดมีดังนี้ ภาคเหนือ 35-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 36-41 องศาเซลเซียส ภาคกลาง 36-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก 32-40 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 32-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 32-38 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 33-39 องศาเซลเซียส สำหรับในช่วงวันที่ 15-16 เมษายน 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก่อนส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป โดยคาดหมายว่าในช่วงวันที่ 15-16 เมษายนจะมีฝนพายุฝนฟ้าคะนอง30%-40%ของพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ในภาคตะวันออก สำหรับคลื่นลมบริเวณชายฝั่งตะวันออกรวมถึงอ่าวไทยและทะเลอันดามันทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จึงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย กรมอุตุนิยมวิทยาขอให้พี่น้องประชาชน ติดตามข่าวสารประกาศแจ้งเตือน จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และหากพบเห็นข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง สามารถตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตัดสินใจในแต่ละพื้นที่ สอบถามได้ที่สายด่วน 1182 เว็บไซต์ www.tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather เพจ Facebook YouTube Channel Twitter และสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงปีใหม่ไทยหรือช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยามีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความระมัดระวังและมีความสนุกสนานรื่นเริงนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยและที่อย่าลืมนะครับ ติดตามสภาวะอากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน